ส่วนด้านของแพร่นั้นอยู่ชุดสีฟ้านะครับ
บอลยังอยู่ที่ภาสกร ภาสกรคืนมาที่พิชรัตน์ พิชรัตน์เล่นกับภาสกรภาสกรตัดเข้าในภาสกรมองเพื่อนแหมยังไม่เห็นใครครับคืนมาที่วราข้างในกับภาสกรโดนแซะข้างหลังผู้ตัดสินให้ปากเล่นกับไสยะแม่จะดีจังหวะนี้อ้าวยังได้ที่ภาสกรภาสกรมีเพื่อนเติมไปชุติคม ภาสกรตัดทำชิงข้างในครับวันทูกับแม่วราวุธลูกนี้ไม่ผ่านกองหลัง ยังเป็นบอลของเกษตรกิติภาพ ภาสกรได้ซัดนะครับภาสกรโอ้โหลูกนี้ติดเซฟฮะ ปราวุธโมทิมให้กับภาสกรภาสกรยังครองบอลได้เอาตัวรอดมาได้ครับ กลับมาที่ธนพงศ์ จ่ายให้กับ ลูกนี้เฟือท้ายครับลูกโอ้โห โอ้ยังตัดได้ครับตอนนี้เกษตร ภาสกรมีความเร็วครับภาสกร มองไม่ตัดแล้วฮะภาสกร ไปขวาครับทำได้ดีครับกิติภาพแหมมัน เข้าเท้าของแม่ภาสกรครับเกษตร เพชรรัตน์ออกมาที่ภาสกรภาสกรล็อกหนึ่งจังหวะแม่จะวนอีกทีนึงยังขึงได้อยู่ภาสกรยังครองบอลได้ ภาสกร สับหลอหนึ่งทีวราวุธ คอมไบ เอานั่นไงฮะอืมยังไม่ชุติคมตอนนี้เพชรรัตน์ครอสเข้าไปนี่แหละ กิติภาพออกไปที่ภาสกรขยันครับภาสกรวันนี้เล่นกับภาสกรคืนมาก่อนครับรังสีมัน ลงมาเอาฮะกิติภาพดีหนึ่งทีนี่ฮะสวยงาม แม่จะให้กับโมทิมวราวุธเล่นข้างในภาสกร ภาสกรช้าแล้วโดนแซะ มาตัดมาจังหวะนี้ครับภาสกรได้ซัดด้วยซ้ายโอ้โหเกตตรงนี้ฮะ เอาเล่นบอลสั้นครับภาสกร ภาสกรคือมาที่สยะครอสเข้ามาเข้าหัวแล้วพลวิทย์อ้าวลูกนี้ครับเป็นประตู ปาคุณงู ไม่ดีครับกิติภาพ ภาสกรมีความเร็วครับแต่หนึ่งจังหวะแล้วสปีดตามมาภาสกรลงไปทางขวาดวลกับวิลลิงตันภาสกร ขึ้นไม่ได้ขึ้นมาที่รังนี้ จะเห็นเติร์นมาด้านนี้ไหมซัดด้วยขวาครับแม่ แม่หลุดเสาสองออกไป หมุงโต้กลับมาได้ครับวราวุธโมทินบอลที่ภาสกร อีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างโดดเด่นก็คือภาสกรหมายเลขสิบนี่นะฮะ จังหวะขึ้นที่ลงมารับบอลคลองบอลทำได้แบบ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ปาเปิดยาวให้กับ ภาสกร